Secret of Life
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีเรื่องราวของน้ำดื่มอัลคาไลน์ที่ดื่มแล้วจะมีสุขภาพดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ น้ำสะอาดแก้วนี้ที่เราเห็นอยู่นะคะเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเทียบกับเราทานวิตามินซีวิตามินอ ีและเบต้าแคโรทีนเชียวค่ะ แต่จะจริงเท็จยังไงต้องตามไปพิสูจน์แล้วล่ะค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ต้นนั่งอยู่กับคุณหมอจักรกฤษภูมิสวัสดิ์ค่ะสวัสดีคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะน้ำอัลคาไลน์คืออะไรคะ
น้ำอัลคาไลน์ถ้าพูดตรงๆคือว่ามันมีน้ำที่มี คุณสมบัติเป็นด่าง น้ำอัลคาไลน์เนี่ยนะฮะมันจะมีแร่ธาตุอยู่ก็คือพวกแคลเซียมแมกนีเซียมนี่คือตัวหลักเลยนะฮะ น้ำที่ดีเนี่ยนอกจากเป็นด่างแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีค่า โอ อาร์ พี ติดลบเยอะๆ
ค่ะ
คือความสามารถในการทำลายอนุมูลอิสระแล้วก็ มีโมเลกุลเล็ก
ค่ะ
แทรกซึมเนื้อเยื่อได้ดี
และน้ำอัลคาไลน์นั้นดีต่อสุขภาพยังไงคะ
น้ำอัลคาไลน์หรือน้ำด่างนะครับมันก็จะช่วยปรับสมดุล ทำให้ภาวะร่างกายจากชีวิตประจำวันเนี่ยซึ่งมีแนวโน้มเป็นกรดอยู่แล้วเนี่ยให้มันสมดุลมากขึ้น
ค่ะ
โรคหลอดเลือดที่ไม่ค่อยดี
อืม
หัวใจที่ไม่ค่อยดีนะรวมทั้งเอ่อเรื่องของโรคร้ายๆแรงๆอย่างเช่นโรคมะเร็งอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เมื่อร่างกายสมดุลแล้วโอกาสที่เป็นมะเร็งก็จะเกิดขึ้นน้อยกว่า
ค่ะ
หรือคนที่เป็นแล้วก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะความเป็นกรดมันลดลงมา มีบางหมู่บ้านเขาเคยทำตัวอย่าง แล้วก็มีการศึกษาดูว่าเอ๊ะทำไมบ้านนี้คนถึงอายุยืน
ค่ะ
เขาพบว่าหัวใจแข็งแรงและอายุยืนเพราะน้ำที่เป็นอัลคาไลน์
ค่ะ อืม
ก็จะช่วยได้
อืม
เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปคือว่ากินน้ำที่เป็นด่างแล้วเนี่ยนะครับก็จะช่วยปรับสมดุลที่ทำให้ร่างกายมันสูญเสียความซึมไปกลับคืนเข้ามา
อืม
สู่ภาวะได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะชะลอ
ค่ะ
ชะลอความเสื่อมทั้งหลายแหล่
น้ำอัลคาไลน์ที่ผลิตด้วยเครื่องกรองน้ำเนี่ยนะคะคุณหมอจะเทียบเท่ากับน้ำแร่ธรรมชาติได้ยังไงคะ
คนในเมืองส่วนใหญ่นะครับผมแนะนำเวลาเจอหน้านะว่าถ้าคุณไปอยู่ไอ้หมู่บ้านที่มีน้ำแร่ธรรมชาติแล้วไปกินจากบ่อไม่ได้เลยนะก็ก็อาจจะต้องใช้วิธีหาเทคโนโลยีมาใช้ทำให้มันผลิตไอ้พวกนี้เข้ามา
อ่า ค่ะ
แล้วก็ดื่มสดๆ
ค่ะ
ก็จะดีกว่าแล้วก็สามารถจะควบคุมเรื่องของปริมาณแร่ธาตุได้ได้ง่ายกว่า
หลังจากที่ได้ดื่มน้ำอัลคาไลน์อย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ ก็ผิวพรรณก็ดีขึ้นสดชื่นขึ้นไม่แห้งแล้ว แล้วก็โรคภูมิแพ้ที่เป็นอยู่ก็หายไปแล้วค่ะ
ที่แบบว่าคอเลสเตอรอลสูงมาก พอหลังจากทานน้ำอัลคาไลน์ไปได้ สองสาม เดือน คอเลสเตอรอลลดลงไปลดลงไปแบบว่า เท่าปกติแล้วอ่ะ
ฟังแล้วนะคะ confirm เลยว่าดีต่อสุขภาพจริงๆและที่สำคัญราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะเมื่อเทียบกับน้ำแร่หรือว่าน้ำดื่มที่มีอยู่ในท้องตลาดนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
สนับสนุนโดยสุขภาพดีเหนือระดับกับเครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ เค วาย เค โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์